สวัสดีทุกท่านครับผม ตื่นแต่ตี 3ครับ อะไร เหนื่อยกำลังเหนื่อยๆครับ ลองมาชิมปลาดุก ชิมปลาดุกครับปลาดุก มุนไพรอบโอ่งครับผม อร่อยเฉยสองนะครับ กินแล้ว หายเหนื่อยเลยครับแม่งโคตรอร่อยเลยใครทำวะ <laughs> อร่อยครับสุดยอดอร่อยครับ ละลายในปากครับ อย่าช้านะครับรีบสั่งครับผมของมีน้อยครับ10 โลเองครับ นี่ครับโอ้กับข้าวเหนียวครับผม อร่อยครับสุดยอด <laughs>